สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถาม-ตอบคุณหมอฮีโร่กับโรงพยาบาล Rajthanee ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของดวงตาค่ะ นั่นก็คือศูนย์จักษุนั่นเองนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากคุณหมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านจักษุวิทยาจะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ คุณหมออยู่กับเราที่นี่แล้วนะคะ ขอคุณหมอแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทรงวุฒิ อประเสริฐ เป็นจักษุแพทย์ประจำศูนย์จักษุโรงพยาบาล Rajthanee ครับ
คุณหมอคะเนื่องจากสภาพการจราจรในปัจจุบันเนี่ยค่ะ คนส่วนใหญ่ต้องการความคล่องตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์กันมากขึ้น บางทีใส่แว่นกันแดดบ้าง ไม่ใส่บ้าง แล้วอาจจะต้องเจอรังสี UV เจอลมอะไรต่างๆ เหล่านี้
ครับ
โรคของดวงตาที่จะมากับพฤติกรรมต่างๆ เหล่านี้ค่ะ มีชนิดไหนบ้าง แล้วก็เราจะต้อง มีวิธีการดูแลรักษาตัวเองเบื้องต้นอย่างไรอะคะ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือไบเกอร์เนี่ยครับอย่างเช่นการที่มีแดดแรงลมแรงฝุ่นเยอะๆอย่างเงี้ยครับก็ปัญหาหลักเลยก็คือจะเคืองตานะครับ กลุ่มคนไข้เหล่านี้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นต้อลมต้อเนื้อได้มากกว่าคนทั่วไป แล้วก็อีกอันนึงที่ผมพบบ่อยๆเลยเนี่ยคือเราต้องยอมรับก่อนว่าบ้านเราเนี่ย คนที่ใช้มอเตอร์ไซค์บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยใส่หมวกกันน็อกนะครับหลังๆที่ผมพบมากขึ้นเนี่ยก็คืออุบัติเหตุที่เกิดจากการจราจรนะครับไม่ว่าจะเป็นขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถบรรทุกเนี่ยครับก็จะมีลูกหินดีดตามาอย่างเงี้ยครับลูกหินกระเด็นโดนตาหรือขับรถชนแมลงอะไรพวกนี้ครับก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุทางดวงตาได้นะครับในบางรายเนี่ยมีถ้าเป็นเล็กน้อยก็อาจจะเป็นแค่เยื่อบุตาฉีกขาดนะครับในบางรายถ้าเป็นเยอะๆก็เลือดออกช่องหน้าม่านตาหรือแม้กระทั่งที่รุนแรงมากๆก็คือลูกตาเราแตกเลยนะครับอันนี้ก็จะพบได้เหมือนกันคือป้องกันดีที่สุดนะป้องกันดีที่สุดคือ แน่นอนนะฮะเราควรจะใส่หมวกกันน็อกนะครับหมวกกันน็อกเนี่ยก็ควรจะมีหน้ากากปิดลงมาหรือถ้าในกรณีที่ เรามีหมวกกันน็อกที่เปิดอยู่แล้วไม่มีกระจกนะครับเราก็อาจจะใส่แว่นกันแดดช่วยแล้วก็อันนี้เสริมเติมอีกนิดนึงถ้าเกิดในกรณีที่เราใช้ รถเนี่ยในเวลากลางวันเนี่ยผมว่า ไอ้กระจกที่ปิดเนี่ยถ้ากรองแสงได้ก็จะดีมากนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย UV เนี่ยเป็นตัวร้ายนะที่ทำให้ดวงตาเราเนี่ยเสื่อมหรือทำให้ตาเรามีโรคคือถ้าเราเริ่มมีอาการนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสมมุติเราออกไปเที่ยวต่างจังหวัดออกทริปไบเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีอาการเคืองตาเนี่ยเราก็อาจจะมีน้ำตาเทียมนะครับเพื่อถ้าเรามีอาการเคืองเราก็หยอดเพื่อหล่อลื่นเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดวงตาเราจะทำให้ตาเราสบายตาขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าในคนที่สายตาสั้นใช่ไหมฮะเราก็จะใส่คอนแทคเลนส์ผมว่าอันนี้มีความจำเป็นที่เราอาจจะต้องใช้น้ำตาเทียมเพื่อช่วยนะครับก็จะช่วยทำให้อาการต่างๆเนี่ยมันลดลงหรือว่ามันดีขึ้นได้ นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะคราวนี้ชาวไบเกอร์ทั้งหลายคงจะได้รับทราบข้อมูลและวิธีการดูแลป้องกันตัวเองนะคะ เวลาที่คุณต้องใช้รถจักรยานยนต์หรือว่าขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตามที่ต่างๆ ดังนั้นแล้ววันนี้คุณหมอมาเล่าให้เราฟังแล้วค่ะ เบื้องต้นต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง และคราวหน้าค่ะเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของดวงตาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวอะไรนั้น คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้นะคะ หรือว่าจะดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube หรือ Facebook Page ของเราได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณหมอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ